สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสอนพูดภาษาญี่ปุ่นแบบสนทนากันนะคะ
เราเริ่มเลยค่ะ 元気ですか
元気です。
เอ๊ะ
元気です。
じゃあね
じゃあね
เรามา
แปลกันนะคะ
ทบทวนกัน ทบทวนกันอีกนะนะคะ元気ですか
元気です
เอ๊ะ
ลองเอะ元気です。
じゃあね
じゃあね
เรามาทบทวนคำศัพท์นะคะ ให้พูดตามด้วยนะคะ元気ですかแปลว่า สบายดีไหม
元気ですแปลว่าสบายดี
เอ๊ะ แปลว่า สงสัย หรือว่า ไม่เข้าใจ
元気ですแปลว่า สบายดี
จ้าเน แปลว่า บายบาย หรือไม่ก็ ลาก่อน
じゃあね
อย่างนี้ค่ะ ภาษาญี่ปุ่น บ๊ายบาย จ้าเน
じゃあね。